วันนี้เป็นวันพุธ ที่ห้า นะครับ ผ้าเอาแต่ผ้า เป็นลายโบราณ สองวันและวันนี้เป็นวันที่สองนะคัดเอามา อันนี้เป็นลาย ที่แต่ดั้งแต่เดิมเลยนะครับ ลายอะไรเอ่ยเขาเรียกปากกาสนังหรือลายแห นะครับภาษากลางเรียกลายแหดูสิครับเป็นยังไง อันนี้จะกระดิวด้วยคือกระดิวอย่างที่บอกไปจากเส้นขาวๆเป็นเส้นตั้งนะครับ มีเชิงเชิงบนเชิงล่างเหมือนกันกลับหัวกลับหางกันได้นะครับกลับหัวกลับหางกันได้มีแค่สองเมตรนะครับ ราคาเราใช้หมายเลขอะไร สี่สองศูนย์สาม สี่สองศูนย์สาม อันนี้ สองพันเก้าร้อย สีถูกจาราคายังไม่ถูกใจ ติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวลดให้ ไม่ต้องกังวลแล้วอะไรที่ยังไม่รู้ว่ารายละเอียดฟังไม่ทันเข้าไปดูในภาพนิ่งนะครับทุกครั้งจะบอกฉะนั้นถ้าใครติดตามลุงชัยมาแล้วจะรู้แล้วว่ามันมีภาพนิ่งอยู่ช้าๆใจเย็นๆนะครับดูกด หยุดไว้ก่อนดูก่อนนะครับในในคลิปนั้น เห็นไหมครับสวยไหมครับ นี่สีเดิมๆเลยนี่ครับสีนี้เลยสีเดิมๆอย่างนี้เลยอ่ะ เพราะว่าต้องใช้ไฟช่วย นะครับถ้าไม่ใช้ไฟช่วยสีมันก็ เออบางทีมันก็มองอะไรไม่เห็นนะครับอ่าถ้าพอเป็นสีอย่างนี้นี่อันนี้คือสีที่แท้จริงนะครับสีที่แท้จริงแต่พอออกมามันก็จะจางไป เห็นไหมครับนิดเดียวเองนะ เนี่ยครับจากแค่นี้นะครับผมดึงตัวออกมาสีมันก็จะจางไปเพื่อให้มันได้กรอบในการถ่ายเท่านั้นเอง ฉะนั้นสีจริงๆก็เห็นแล้วรูปลักษณ์จริงๆเต็มเต็มรูปเต็มหน้าเต็มตากันก็เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ สีสวยทีเดียว วันนี้ก็จัดมาสามหรือสี่นะครับน่าจะเป็นสี่อ่าสี่ผืนเช่นเคยก็ ลองดูกันว่าถูกตาต้องใจผืนไหนราคายังไม่ถูกใจเท่าที่ควรคุณคุณลุงลดหน่อยได้ไหมลุงลดหน่อยได้ไหมได้ติดต่อเข้ามาเลยครับเบอร์หมายเลขอยู่ที่ภาพนิ่งนะครับรายละเอียดต่างๆก็ตอนนี้ ลุงชัยก็เสียงแหบเสียงแห้งเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว คนรุ่นก่อนผมนะคนรุ่นก่อนผมที่เลยหลักเจ็ดขึ้นไปแล้วเนี่ย ก่อนผมอ่ะ เขา ให้ให้ให้กินกับข้าว ที่เป็นแกงส้มแกงส้มดอกแคตอนนี้หน้านี้นะครับแกงส้มดอกแคถามว่าทำไมมันมีวิตามินซีมันใส่ มะขามเปียก แกงส้มมันต้องเปรี้ยวมันมีมะขามเปียกมันมีวิตามินซีมาช่วยสกัด สกัด เป็นหวัดได้ เป็นไข้หัวลมได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันผืนที่สองให้ได้คุยกันไปด้วยขายไปด้วย ครับผืนต่อไปเป็นผืนที่สองของคลิปนี้ เป็นผ้า สามตะกอลายต้นเทียน นะครับลายต้นเทียน นานๆจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งลายต้นเทียน หมายเลข เจ สามสี่สองเก้า นะครับลายต้นเทียนราคา สองพันเก้าร้อย สวยไหมครับมีเชิงอ่ะมีเชิงอ่ามีลายคลุมเชิงด้านบนอ่าสองเมตรมีแค่ผืนเดียวนะครับ สนใจก็เหมือนเดิม อ่าเหมือนเดิม ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ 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 แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก ดูสิครับว่าผ้า อ่าอันนี้สีจริงๆเลยแม่ดับไฟเหลือดวงเดียวละอ่าได้เห็นกันตรงๆนะครับ นี่ครับลาย ลายผ้าเป็นยังไงตัวผ้าก็ เนื้อดีนะครับสามตะกอก็พอประมาณถ้าจะให้เหมือนกับทอยกมันไม่ใช่กันเพราะว่ามันคนละอย่างกัน ก็เดี๋ยวมีอีก วันนี้เป็นลายโบราณโบราณทั้งนั้นเลย เป็นสามตะกอหมดนะครับก็ มาดูกันว่าชอบใจอันไหนบ้าง ติดต่อลุงชัยได้ตาม ช่องทางที่ให้เบอร์ไว้ในภาพนิ่ง นะครับ แล้วตอนนี้ ปลายฝนต้นหนาว เจ็บคอนะครับกว่าจะอัด คลิปได้ก็ต้อง กินยาก่อนนะมันมันแสบคอนะครับอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งก็โรคหวัดระบาด กับโรค ไข้เลือดออก ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับใครเป็นอะไรถ้ามันเกินสักสองวันรีบไปหาหมอเลยถ้าตัวมันร้อนคือถ้ามันผิดปกติไปแล้วไปหาหมอดีกว่าครับง่ายกว่าเนาะเดี๋ยวจะมาดูผืนที่สามกันว่ามันสวยไหม ผืนที่สามครับ เป็นลาย เออลายอะไรหนอ อ่าลายแห่ใช่ไหมครับปากกาสนัน นะปากกาสนัน อันนี้เป็นสี่เมตรนะครับ สี่เมตร สองเมตร สามพันสอง อ่าสี่เมตรก็หกพันสี่ อันนี้ เป็นสี จะสียังไงดีครับมันเหลือบเหมือนกับดอกอัญชัน อมอมม่วงอันนี้ อมม่วง นี่ต้องเป็นสีนี่เลยครับเนี่ย สีมันมันจะออกสีดอกอัญชันเหลือบๆนะครับนี่พอเราได้แสงอพอได้แสงมามันก็จะสีมันก็จะซีดนะครับ ต้องหลบแสงหน่อยถึงจะได้เห็นของจริงเนี่ยครับมืดๆอย่างนี้แหละครับ นี่แหละมืดๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่านี่แหละครับของจริง เนี่ยสีจริงๆอย่างนี้เลยเนี่ย มันเหลือบได้ได้ได้สองสีสองสีอ่าแล้วก็มี ขีด นะครับมีขีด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  กระดิวอีกต่างหากอันนี้ สามพันสองร้อย นะครับลดให้แล้วเหลือ สามพันสองร้อย ต่อสองเมตรนะครับอันนี้มีสี่เมตร ก็ได้บอกเก่ากันไปก็ว่า เอาแต่ผ้าลายเก่าๆมาเดี๋ยวพื้นต่อไปก็เป็นอีกสีหนึ่งแต่เป็นลายโบราณเหมือนกันน่าจะเป็นกระแอะใหญ่นะครับคือนกใหญ่เขาเรียกตัวนกใหญ่อ่ะสวยไม่สวยถูกใจไม่ถูกใจ ค่อยว่ากัน สี่เมตรที่ตัดชุดได้เลยนะครับ ถ้าไม่แบ่งได้ก็ดีถ้าแบ่งถ้าแบ่งได้ก็แบ่งถ้าแบ่งไม่ได้ลดราคาให้ถ้าต้องการสี่เมตรเดี๋ยวลดราคาให้ นะครับติดต่อมาได้ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ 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 แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก หมายเลขอะไรอย่าฟังไม่ทันฟังไม่ชัดหรือลืมบอก เจ สาม สี่ ห้า ห้า นะครับ เจ สาม สี่ ห้า ห้า อันนี้มันออกเหลือบม่วง ยังไม่ถูกใจเดี๋ยวดูผืนอื่น ถูกตาถูกใจแต่ราคายังไม่ถูก คุยกันติดต่อคุยกันเดี๋ยวไปดูผืนที่หนึ่ง สอง สามผืนที่สี่นะครับ ผืนที่สี่ของคลิปนี้เป็นสีเปลือกมังคุดนะครับเป็นสีเปลือกมังคุดอ่าค่อนข้างจะดำนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับจะออกทางน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะอันนี้เป็นลายอะไรเนี่ย เรียกว่า ลายแห่เหมือนกันนะครับแต่คนละสี ดูสิครับ ลายใหญ่กว่า ครับลายใหญ่กว่ามีเชิง สี่เมตร เหมือนกันนะสี่เมตรเหมือนกันก็ ตัดได้เต็มชุดใครเอาสองเมตร ก็ได้หรือจะเอาสี่เมตรก็ลดพิเศษ ราคา ราคาราคาเท่ากันนะครับ เอ่อสามพันสองเท่ากัน ก็ดูสิครับว่า จะใช้ สองดี หรือ สี่ดี นะก็ติดต่อเข้ามา ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ ดูสิครับ อันนี้เป็นกี่กระทบมือนะครับใช้กระทบมือไม่ใช่กี่กระตุกนะครับกี่กระตุกมันจะกระตุกมันมีอยู่สองกี่หนึ่งกี่กระทบมือแบบโบราณก็คือดึงเข้าหาตัวกระทบเข้าหาตัวกับ ใช้มือกระตุกอันนั้นเรียกกี่กระตุกถามว่าสวยไหมเหมือนกันครับแต่ว่าความความแน่นความอะไรก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าคนรุ่นเก่าๆช่างรุ่นใหญ่ๆหน่อยก็จะใช้กี่ ประเภทกี่กระทบมือ พวกนี้น้ำหนักเขาบอกว่าน้ำหนักมันได้ เขาว่าน้ำหนักกระทบมันได้ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่าช่างทางนี้ช่างทางบ้านทางทางทางที่ทอผ้าผ้าพวกนี้จะเป็นช่างรุ่นเก่าๆนะครับเขาอาจจะใช้ผ้าไหมจะใช้เส้นไหมจุน เป็นหลักเลยไหมอื่นเขาไม่เอา ใครไปทอไปไปไป ผิดแผกแตกต่างกับพวกเขาผ้ามันออกมาฟ้องกันหมดเลยครับมันมันมันไม่เหมือนกันนะฉะนั้นคุ้มเนี่ยเขาจะใช้เขาจะใช้ เอ่อเป็นไหม ไหมจุนอย่างเดียว เอามาทอ แล้วมันก็จะได้ผ้าที่เนื้อสวยไม่แข็ง นะครับไม่แข็ง ลองดูสิครับสวยไหมครับ ถูกใจติดต่อลุงชัยกลับเข้ามาครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดตามลุงชัยมาโดยตลอดครับสวัสดีครับ